โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมา Bike for Dad กันนะครับ
อิวอิว
<laughs>
อิวอิวเลย
ไปเลยบอ
ไปด้วย
มึงนำเลยครับ
ไปเลยปะ
แหม มึงนำอ่ะ
เอาไปดิ รออะไร
<laughs> มาทำความดีนะครับ
โอ้ยเชี่ยตูดสั่นแล้วโอ้
เราจะไม่ได้มาทำ
มีการตีกันเฉย
<laughs> มีการมี่การที่เกิดขึ้นนะครับ
แย
อืม
รอหัวหน้าทีมนะครับ
ดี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 
เราจะอ้อมเมืองกันนะครับ
ป้อง กันป้อง
นะครับ รอฮานิสเราขับนำไปนะครับ เย้โดดได้ด้วย
โอ้โห เหลือแค่สองคนนะครับ หายไปหมดเลย ไปไปไป
เจสันเราไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ปั่นตายแล้วเลย
โอเค ไปไปเลี้ยวเลี้ยวนะโอ้ย
ขับเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ผู้นำหาอะไรขับช้าชิบหาย
เราจะขับชมเมืองกันแบบ ต้องเราต้องรอเพื่อนด้วยครับ เพื่อนเขารถล้ม
โอ้ยขับชมเมืองก็ไม่ต้องกดแคปล็อกแล้วแหม
เพื่อนเขาประสบอุบัติเหตุอยู่ข้างหลัง เราจะแวะข้างทางรอเขาก่อนดีไหมครับ
ขับตัดหน้ากูบ้าปะเนี่ย นะครับเราจะมาขับแล้วเราชมเมืองกัน
โอเค แล้วไอ้หัวแดงก็ขับตามมาติดๆ
รอ
ไอ้หัวแดงก็จะฆ่าเขาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ได้ตังค์หนึ่งพันบาทนะครับ โคตรจะคุ้ม
<laughs> คุ้ม
คุ้มไหม
เราจะขับอ้อมเมืองกันแล้วไปสนาม
อ่าป้อง ป้องตามไม่ทัน
ปองปองไปสนามบินไหม
นั้นนั้น
ปอง
ลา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 
ปอง
ขณะนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ
ไป
ตีหนึ่งกว่าแล้วครับ
ที่หนึ่งสิบห้าแล้วไอ้ฮะ
อ้าวแล้วครับ
ไปไป เราต้องปั่น ไปพอแดน
อ้าวกูปั่นไม่เร็วแล้วอ่ะ
ปั่นแซงรถเก๋งได้
ขาผมแข็งแรงครับ ชนเสาไฟฟ้านี่เสาไฟฟ้ายังหักเลย อันนี้ลองทดสอบดิ
กูปั่นได้ แรงสุดแค่นี้แหละ
ทดสอบนะครับ เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ้าว
นี่ครับพวกเราเป็นการปั่นเกียร์นะครับ ไม่มั่วเลนอย่างเดียวเลยครับ ไม่ทำตามกฎจราจร
เฮ้ย เรามาขับข้ามหัวรถคันนี้กันเถอะ
โอ้ย
โอ้
เฮ้อ
เกิดการ frame rate ตก ไป โอเค
เยโดไอสัตว์ทำไมกูไม่ข้ามวะ
พ้นด้วยดี
ข้ามดิไอเหี้ยโอ้ยข้ามดิไอเหี้ย
เกิดการผิดพลาดทางเทคนิค
อืม
ไปไป ใจโดดลงกันเปล่า
อืมกูยูเทิร์นก็ได้วะเย็ดแม่
ใจโดดลงเปล่าไม่ได้ใช่ไหม
รอด้วย
แวะสนามบินไหมครับ แวะไหมครับ แวะไหม
อ๋อที่มึงพอใจครับ
ไปสักหน่อยก็ดี เราจะมาพาทุกคนทัวร์เมืองลอสซันโตส เราต้องไปสัก
รอแป๊บรอกูหน่อยแป๊บนึง
ไปด้วย
น่าสงสารเขามากนะครับ โอ้โอ้โอ้เหมือนจะไม่รอด ในที่สุดเราก็มาถึงสักทีสนามบิน
สักพักเราก็ขึ้นสนามบินไปโดดร่มนะ
เดี๋ยวเราเราจะโดดร่มตอนท้ายคลิปนะครับ โดดร่มรับรองมีแน่นอน
เราจะเป็น Bike for DAD แบบ Mission Impossible นะครับ
เงียว
จะเข้าไหมครับ
รอกูด้วยเฮีย
จะเข้าค่ายจะเข้าไหมครับ เข้าสนามบินไหม
แล้วแต่เลยครับท่านผู้นำมากู stunt jump ก่อนละ
รอกูด้วย
สตาร์ทจำทางเข้าดีกว่าครับ จะให้พวกเราไปเปิดประตูให้ทุกคนก็ตามเข้ามาแล้วกัน
โอ้ไอเชี่ยมนุษย์ป้ามึงร้องอะไรของมึงเนี่ยแค่กูขับจักรยานมึงก็ด่ากู fuck อะไรวะก
โอูเค
ทำความดีเนี่ยมาด่ากูทำไม
เปิดประตูให้แล้วนะครับทุกคน
ไบฟอร์แดน
ไปรวมพล
ทางเข้าอยู่ไหนวะไม่รู้แล้ว
รวมพลที่ลงรถ รวมพลที่ลงรถ
กูไม่เข้าทางคนดีเว้ย อ้าว stunt jump fail เฉย
เอเดนเอเดน รวมคนที่ลงรถ
ลงรถอะไรกูไม่รู้จัก
รวมพลเรามารอน้องก้าวที่ลงรถกันนะครับ
มันซ้ายปะ
นั่นแหละ
ใครขึ้นหอเสียง โอ้ยเจ็ดแม่
มีการระเบิดเกิดขึ้น โอ้โห มีการชนเกิดขึ้น
เริ่ม
แล้วน้องอีกแล้วแล้วก้าวอะ ก้าวอยู่ไหน
หาทางเข้าไม่เจอเชื่อกู
<laughs> มุกอีกแล้ว โอเค
กูหาทางเจ้าเจอเว้ยอ้าว ไม่เอาไม่เอา
โอเค
โอ้โห
เชีย โด ขอจัดขอขับเครื่องบินสักลำหนึ่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เรามีแคมเปญ Bike for DAD มันจะขับเครื่องบินน้ำเผือกเลย
ไปกันเลยไหม คูณครบละ
โด
ต่อเลยไหม
อืม
ติดดาวอะ
อ้าว แจ้งเลเตอร์เลยโทรหาเลย
แจ้งได้หรอวะ
เออไม่รู้แล้ว
เออ
นี่
หายละ ต่อไปเราจะไปที่ ที่นี่กัน ไปดูผีไหม
โอ้โหไกลโคตรเอาไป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 
ปองปองนำ ปองนำ ไปดูผีปองนำ
รอด้วยนะ
เอาไปปั่นตามไอเดนไอเดน mark map
ตำรวจมาจับใครวะ
โคตรไกลเย็ดแม่กูจำได้
เหมือนจะมาจับกู เดี๋ยวเขาขอให้ผม
กูบอกให้โทรแจ้งเลเตอร์
<laughs> เดี๋ยวผมจะขับไปล่วงหน้าไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อย่าลืมตามผมมานะทุกคน
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดยัดแม่เฮ้ยโดดข้ามทันเว้ย หนึ่ง
ไปทางไหนต้องให้ท่านผู้นำนำแล้วล่ะท่านผู้นำคนใหม่
หนึ่ง มาเห็นท่านผู้นำทำสตันจัมป์กูอยากจะทำบ้าง แล้วท่านผู้นำมาอยู่แล้วงี้แม่ โอ้ยตูดกระแทกพื้นนอนแน่นิ่ง
ตามท่านผู้นำไป
นอกไม่เป็นไรกูรอด
โอเคท่านผู้นำมาละโอเคตามท่านผู้นำไป Bike For DAD แบบเกรียนๆเราไปล่าท้าผี
นอ ท่าสวย
ตอนนี้ในเกมกี่โมงแล้วเนี่ย
ลืมบอกผีจะมีเวลาออกของมันด้วยนะครับ
แต่มาแค่เที่ยงคืนนะเว้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย
ตอนนี้ตอนนี้สี่ทุ่มละ
พอไปใกล้ๆมันก็หายไปเลย
ตอนนี้สี่ทุ่มละ อีกหนึ่งนาทีจะไปทันไหมวะ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะพลาดโอกาสนั้นไป
เอิ่ม
ยี่สิบสี่นาทีออกครั้งหนึ่งนะเว้ย
แล้วไอ้คนด้านหน้านี่มันคิดจะรอคนด้านหลังเลยใช่ไหมอีดอก
<laughs> เราจะไปพร้อมๆกัน
พวกน้ำใจประเสริฐศรี
พร้อมมากเลยยัดแม่ โคตรจะพร้อม
มาถึงกูสองคนไง
อืม
<laughs> เออ
เอาจักรยานลัด
ปั่นปั่นจักรยานปั่นปั่นปั่นจักรยาน
ยัดรถได้ไหมวะแล้วก็ขับรถไป
เอาจักรยานขึ้นรถได้ไหม
เออ
ปั่นปั่นจักรยานไป จักรยานไป
ชีวิตจริงผมไปไม่ได้ผมไปในเกมก็ได้ครับ
อืม
หนทาง
ลุงนี้เอาเสือหมอบมาดีกว่า
โคตรไกลเลย
อ้าวสวัสดีครับไมเดน
<laughs> ขับแซงรถผู้นำ
โอ้โหพวกมึงโคตรจะรอกู
ยูฟักเกอร์มีคนด่าเราด้วย
เออเก็บมัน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 ใครด่าต้องเก็บเว้ย
เอาเก็บแล้วได้เลยจัดให้
เอาปืนเก็บเสียงเก็บมา
ไปแล้วมอไซค์อ่ะ เรียบร้อย
ไปคนแรกที่ด่าเราเสร็จเรียบร้อย
รอกูก่อน
ผู้เก็บคนลองนะ
เอาเอเลี่ยนรถล้มเลย
ขับจักรยานไม่แข่งนะครับ เออบ้านกูเรียกขี่นี่หว่า
บ้านกูเรียกไร
เออช่างแม่งเถอะ
ถุยไม่ใช่
ไอ้ก้าวมันก็กดแคปล็อกมาดิชิบหายมันก็ป่านนี้จะไปทันเขายังไงวะ
อย่าหาว่าแคปล็อกตัวไหน
ไม่ใช่ละ
เรา หนทางอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับ
โอ้โหมีแวะซ่องกะหรี่ไหม
ไปด้วยคนไปด้วย
โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อะไรตะกี้ใครทำอะไรกัน
โดดข้ามเฟลนะครับ คันสีขาวไฮแมโซโดดข้ามเลย
ไม่อะโกคันนี้ อืดเยสหนึ่งสวย
รถ เอฟไอบี
คันนี้คันต่อไป
โอ้คันนี้สูงว่ะ
โอ้ย ไปแต่ตัว
เย้
โอ้ยเหยียบจักรยานกู
ไม่พังใช่ไหม
เดี๋ยวกูฆ่าทิ้งแม่งเลยช่างแม่ง
โอ้จักรยานพังนะ
วันนี้ทำดีเพื่อพ่อ
นี่ไม่ใช่พ่อกู เออ
โดดข้าม เออสัตว์เอ้ยแม่ง
ท่านผู้นำ โอ้ ก้าวถึงไหนแล้วเนี่ย ตามมาติดติด
ตามตูด
เอา
เอาท่านผู้นำลงไปแล้วนะ เหี้ย เหลือแต่จักรยาน ตัวแม่งหายไปแล้ว
ท่านผู้นำหวัดดีอยู่ไหนอ่ะท่านผู้น
เชี่ยเหลือแต่จักรยาน
เหยียบเหยียบอย่ามาเสีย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 
โอ้ยเชี่ยมึงก็โง่จังเลยเห็นจักรยานจอดมึงก็เนาะ
พ่อของใคร
ไอ้ปองของกู
ำปึ้งปึ้งปึ้งตุ๊กเตีย
เอาท่านผู้นำเกิดอาการมึนเล็กน้อยนอกจากสูบกัญชามาตะกี้นี้ก่อนปั่นจักรยานนะครับ
ท่านผู้นำตกเหว อย่างที่
ท่านผู้นำแต่ไม่ได้นำนะครับ
ท่านผู้นำตกเหว อ้าวชูควยยิงท่านผู้นำทิ้งก็ดีไหมเนี่ย คนที่น่าหมั่นไส้สุดในนี้คือหัวแดงนะครับ ล่อหน้าล่อตากูมาก คันแดงนี้น่าจะกระโดดข้ามไม่ได้ หยุดรอกูก่อนมึง โอเคได้ละ
เฮ้ยไอ้เฮียนิดไอ้เกียน
รอรอรอ
นี่นะครับคือแคมเปญของเรานะครับปั่นเพื่อพ่อ
ตำรวจจับ
ใครหมั่นไส้ก็ยิงทิ้งนะ
ตำรวจจับอีกแล้ว
แจ้งเลตเตอร์เลย
<laughs> กูแจ้งไม่เป็น โทรไปหานั่นแหละกูรู้แต่ว่ากูขี้เกียจ เราจะฆ่าคนหัวแดงก็ฆ่าได้นะครับตอนนี้ปืนเล็งไปที่หัวเขาอยู่
หันหลังไปแล้วโชว์หัวเย่ เอ้ย
เฮ้ยก้าวกูขอโทษก้าวมึงเลี้ยวมาพอดีก้าวกูขอโทษก้าวกูขอโทษ
ฮานิด ไอเวน
ก้าวกูขอโทษจริงๆมึงเลี้ยวมาพอดีฮะ
โอ้ยเฮีย
ตำรวจจับกูเลยไอ้ก้าวกูขอโทษมึงเกิดไกลไหมเนี่ย
เอาจักรยานกู
ขับรถมาดิ แคมเปญล้มเหลวชั่วคราว
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เวรเอ้ยทำ
เรียกเนเตอร์ยังไงวะ
มึงกดโทรศัพท์มา มึงเห็นคำว่าเลเวลไหมมึงอันนั้นแหละ
เลเวล เห็นแต่เลเตอร์ไม่เห็นเลเวลเลย
เฮ้ยมันก็กดเข้าไปในเลเตอร์ก่อนแมนบักฮาม เฮ้ยแล้วผู้นำพากูมาไหนเนี่ย
เออ ถ้ากูตายมันต้องแปลกใจ
จักรยานกูอยู่ไหนวะ
ปั่นจักรยานปั่นปั่นอ้าวทั้งหมดนี่จักรยานเหรอ มันก็ดูที่จักรยานดิดูไม่เป็นจริงอะ ที่เป็นรูปมอไซค์ในแมปอะ
อ่าดูในแมป เอ้ยจักรยานจะเป็นมอไซค์
เออนั่นแหละวิ่งไป เขาเพิ่งหัดเล่นนะครับต้องเข้าใจ โอเคท่านผู้นำ
ผู้นำปั่นไปไกลแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยกูปล้นไอ้ห่านี่แม่งเลย
ท่านผู้นำแซงไปโคตรไกล
สายรีบ
ท่านผู้นำไม่เคยรอใคร ท่านผู้นำไม่ค่อยพูดเลย
มัน พี่ไอไอฮานิสไอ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 เวน
อ่าเราต้อง
เวนนี่หลอดเลือดเปล่าวะ
มึงลากกูลงอีก ไอ้โง่ตืบแม่งเลยต่อยต่อยชกแม่งสับ
ทำเป็นกับมึงอยู่ใกล้กูไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างกับมึงอยู่ใกล้กู
กระทืบ
ท่านผู้นำรอเราก่อนได้ไหม
เออไปพักขาซะหน่อยมามันต้องมีพักระหว่างทางปั่นจักรยานนะ
ใช่ใช่เราต้องหาวิวดีๆแล้วก็พัก
มึงอะต้องรอกูไอ้เน
ต้องสงสารน้องเกล่าบ้าง
ครับ โอ้ยตายห่า
ปั่นปั่นปั่นไปปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยาน
อืมท่านผู้นำเราสายแข็งนะครับ
ท่านผู้นำไม่ค่อยพูดเลย
ทำไมกูเดินแบบเอียงๆวะ
ล้อแตกวะ
อืม
จักรยานอย่าเพิ่งเป็นไรขอโดดเหวก่อนแล้วค่อยพัง
เฮ้ยรถไฟเฮียปาน
<laughs> เฮ้ยจักรยานพังนะเว้ย
โอ้ยเชี่ยพากูข้ามรางรถไฟ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่รอไปพร้อมๆกันวะอยากไปด้วยอ่ะ
แม่งไม่บอกกู
เฮ้ยกูอยากไปอ่ะ
ไอ้เชี่ยเฉียดไปแบบปิ๊ดเดียวอ่ะแต่แค่โอ้โห
เฮ้ย ทำไมทำไมทำไมก้าวอยู่ไกลจังวะ เจอจักรยาน
นะ
เบรกไม่อยู่แล้ว
เจอจักรยานยังเนี่ย
ตะกี้
คันเดิมเลยที่มึง
เจอยังนะเจอแล้วใช่ปะ
เจอแล้วกูปันอยู่กูตามอยู่
อยู่โคตรไกลอ่ะ เอ้ยก้าวก้าวเอ้ยโซ่โซ่รอก่อน
เออรออยู่จอดรออยู่เนี่ย ทำไมชิเก้ามันอยู่ไกลยังวะ
รถมันพัง
ไอ้นิดมึงยิงกู
กูเอาค่าหัว เห็นแล้วมันล่อตา
ไอ้เหี้ย ไอ้เวรเอ้ย
แต่กูให้มึงคืนก้าว โอ้โห น้ำใจดี เฮ้ยอย่ามันพัง โอเค เฮ้ยเนี่ยโซ่ปืนเนี้ยเขาซื้อมาใหม่อะดูดู เวลเพิ่งถึง เกียนเดี๋ยวต้องยิงดูไหม ต้องทำไงยิงยังไงวะต้องยิงดูไหมต้องยิงเดี๋ยวเขายิงให้ดูไหม
อือฮึ
ลองไหม
อ๋อปืนนี้กูเห็นพี่เบย์ใช้แล้ว
ลองยิงดูไหมยิงอัดหัว จักรยานพังไหมอ่ะ
ปืนนี้มันเป็นปืนกลไอสัตว์กลหนัก
ไม่ใช่กลปืนระเบิด
กลไอสัตว์
ปืนระเบิดเดี๋ยวยิงให้ดู
เออปืนระเบิดกูขอโทษกูจำผิด โอ๊ยเจ็บไหม
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวตำรวจจับ ไปไปเลยไปเลย
รอด้วยแป๊บนึง
มามาถึงแล้วไม่ต้องให้เจ้าพักนะเว้ยไปเลยเจ้ามาถึงไปเลย
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเลเตอร์ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวรอเขาโทรหาเลเตอร์ก่อน ท่านผู้นำท่านผู้นำเตรียมตัวนำเลยท่านผู้นำ
โอ้ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ปาประทัด
อ๋อ วิธีที่ปองไม่ยอมบอกกูก็คือวิธีการโทรแจ้งเลสเตอร์นี่เอง
ไม่ใช่นี่กูเรียนรู้ด้วยตัวเองไอ้สัตว์
นั่นแหละปองไม่ยอมบอกกู
มันไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้ปองวะมันก็เรียนรู้ด้วยตัวเองดิชิบหาย
ไม่ วิเกียจเรียนรู้
ไอ้ปองก็ไม่ได้บอกกู
ไม่หมายถึงว่าปองมันไม่ยอมบอกกู
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกกันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้
ซึ่งกูไม่รู้
จะบอกเออเรื่องของมึงเลยไอ้สัตว์
เออผ่านแสงกันอย่างใสๆก้าวมันได้เปิดแคปล็อกมันน่ะ
ผมว่ากูตามอยู่เนี่ยตัดยิกเลยเนี่ยเห็นไหม
สับดิกมึงแซงกูต่อหน้าต่อตา
เวลากด Caps Lock ของคันนี้มันจะไม่มีไฟขึ้นนะเว้ยมันจะแบบเป็นปกติ ถ้ามีไฟขึ้นก็คือมึงปั่นช้าแล้วล่ะ
ไฟตรงไหนวะ
Oh my god
ไฟอะไรวะ
ไปที่คีย์บอร์ด
ไปดูผีไหมหรือไม่ไปดูเอาไงเอาไง
มาขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นทางก็ต้องมาอยู่แล้ว หรือว่าไงเพราะว่าผีมัน อีกประมาณกี่นาทีวะ
อยากไปดูผีใช่ไหมได้ยกเลิกแคมเปญนั่งรถยนต์ไปรับรองกัน
อีกยี่สิบนาทีอะโซ่รอได้ไหมล่ะ
โอ้
โอเคแวะแวะร้านร้านแวะร้านสะดวกซื้อ อย่าอย่าปล้นนะอย่าปล้นนะบอกเลยอย่าปล้นนะ ไปหาอะไรกินกันเถอะอย่าปล้นปองอย่ายิงอย่ายิง ไปไปหา อะไรกิน
Why, hello. Oh shit, not good.
โอ้ยมึงซื้อแม่งเรื่องมาก ไปไปไปกล้ามายัง ไปต่อต่อต่อ
พักสักนิดนึง
โซ่มันปล้นทำไมวะติดดาวทุกคนเลยทีเนี้ย
ไม่เป็นไรโทรแจ้งเลเตอร์เท่านั้นที่ของโลก
ไอ้ก้าวมันจะโทรเป็นไหมล่ะ โทรไม่ได้อะโซ่โทรคนขับมันก็ฟังสาย
โอ้ไม่ได้ชิบหายแล้วไปเถอะ
ถ้าปล้นตอนนี้มันโทรไม่ได้ ตัวตายยกรถว่ะ ตายไม่กลัวจักรยานพังเลยนะ ตัวใครตัวมัน
โตไม่รอดกูรอดกูไปแล้วโตบายบายเจอกัน
ไอ้นั่นก็เสือภูเขามา
มันก็เสือภูเขากันหมดปะวะ
โอเคกูรอดละ
กูก็รอดแล้ว
โอเคปั่นเพื่อพ่อ นี่เพื่อพ่อใช่ไหมเนี่ยปล้นตำรวจ
เย่คนละเว้ย
ใครโดนไล่วะ ไอเอเลี่ยนนี่
โอ้กูปั่นลงเขาเว้ยโคตรไกล โอ้ซิ่งที่หายตรงนี้ทางเนิน ลาดชัน
เขารอดละ เฮ้ยไม่รอดด้วยเขารอดละ โอเครอด เอเลี่ยนพาไปทางที่ต้องไปเลย แม่งปั่นจักรยานรอดสามดาว เอาไงดีจะไปดูผีไหมหรือไม่ไปละ
กว่าจะถึงก็ค่ำพอดีอะ
เออเออไปเถอะไปดูผีไปดูผีต่อต่อ mission นี้ยังไม่ยกเลิกง่ายๆ เอเลี่ยนเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน้านะ
ก้าวกูบอกแล้วว่าอย่าให้ไฟติด มันจะปั่นช้า
ไอ้เก้า stamina ยังไม่เต็ม ไม่ได้เหมือนเรา
ของกูเต็มยังวะ
ของแกเต็มแล้ว เต็มทุกคนจะเป็นไอ้เก้า ถ้าปั่นบ่อยๆก็เต็ม แล้วก็เต็ม จะถึงแล้วเพื่อนทางไปดูผี เราจะไปเกรียนผี
ผีมีหัวไหม
มีมี
มีที่ไหน
มีมี มีที่นี่แหละลอสซานโตส
ผีไม่มีหัวมั้ง
นี่มึงเล่นมุกหรือว่าไงเนี่ย
สงสัยจะไม่เก็ต
หัวไม่มีหีเลย
อ๋อหัวไม่มีหีจังไร ผีไม่มีหัว
จะพูดทำไมเนี่ยแต่มันติดเลทมึงเข้าใจไหม
<laughs> คลิปเขาไม่น่าขนาดนั้นหรอกมั้ง นี่คือ part แรกของเรา ชาว เอฟ เจ เอส สอง
รอกูด้วยไอเวรเลย
ถึงแล้วเหรอ ช่างโดนเลย
อืม
เฮ้ย นั่งนั่งแคมป์ไฟ นั่งแคมป์ไฟ
อืม
นั่งแคมป์ไฟ
กูปั่นลัดเขามาเลย
เดี๋ยวขอเวลาหาท่าแป๊บ
โหถ้าตรงนี้มีลำธารมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
โอ้โห
นี่นะครับมาปุ๊บต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย Ghost Rider
โอเค
โคตรไฟลุกนะครับ ที่เขานอนกันยังไม่ตื่นหรือว่าไงเนี่ยไอ้เชี่ยจักรยานกูไอเด่น
โอเคก้าวมายัง โอเค ไปเลย
ก็เอามาปุ๊บไม่ทันได้พัก
ก้าวเป็นผู้ไม่เคยพัก โอ้โห ทางชันมาก
เคยมากับปองด้วยฮอแล้วและไอ้ปองก็ระเบิดฮอทิ้งด้วยการใช้ไม้กอล์ฟตีใบพัด
Bike for Dad มีคนเดินเขา
จนพัง
ก้าวโซ่ให้คนเดินเขากัน สวัสดีคนเดินเขา
โอ้ยว่าแต่ฟักเราก็ตายนะครับเป็นคำพูดสุดท้ายของเขาช่างน่าหนาจริงๆ คำพูดสุดท้ายไม่มีดีไปมากกว่านี้แล้วไงวะ
ติดดาว ตำรวจจะขึ้นมาไหมวะ จักรยาน
บอกขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
จักรยานกูไม่ไหววะ มึงเอา เอาเสือหมอบมาจะเป็นไงวะเนี่ย
ปั่นไม่ขึ้นไง
นี่ไม่อยู่ในแผนนะเนี่ย จริงๆมาดูผีไม่อยู่ในแผน
นี่นะครับถึงจุดผีแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือตอนคืน
ใครบอกว่าตำรวจไม่ขึ้นมา
ตู่
แล้วนี่คืออะไร รอเซลฟี่หมู่ รอเซลฟี่หมู่ ใครถือกล้อง
ปอง
เอาจักรยานมาไว้ข้างหลังเราเซลฟี่หมู่
โอเคเดี๋ยวกูทำเว็บเฟกเอง
อย่าระเบิดจักรยานก็พอ ไม่มีจักรยานใช้แน่นอน
จักรยานใครล้มอยู่วะจับตั้งให้มันดีๆได้บักหา ไอ้เชี่ยมูลฟีมันจะชนจักรยานกูทำไมเนี่ย
โทษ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  โทษ เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ ปล่อยปุ๊บพุ่งเลย
ไม่ใช่จักรยานกูไอ้สัตว์ไอ้ปองมึงขึ้นผิดคันแล้วใช่ไหม
แล้วจอดตรงนี้จอดตรงนี้
ปองจักรยานกูแม่คันสีฟ้าของกู
จอดตรงไหนดิถ่ายมุมไหน
สีฟ้าเทาๆนะครับ
มาตรงนี้แหละ
นี่แหละสวยงามครับผม
มาแทรกเข้าไป มามาแทรกมาแทรกเขา
เดี๋ยวกูทำเอฟเฟกต์ก่อนเอา
แทรกเขา
เออมันนี่จอดดีๆดีบอกฮะ
โทษโทษโทษ ถอยหลังยากมากมันชอบพุ่ง
มาเดี๋ยวกูถอยหลังดีๆแป๊บ โอเคเหลือกูเท่านั้น โอเคสวยงาม มากูทำเอฟเฟกต์ก่อน
ขับไกลๆนะขับไกลๆโอ้ไม่คิวเลย ถ่ายได้ปองเห็นเขาไหม
นี่เพื่อเอฟเฟกต์เลยนะเว้ย กูจะนับสามสองหนึ่งแล้วกดเอฟเฟกต์
ปอง เอาแล้วบอก
ว้า
เห็นทุกคนไหม ไม่กล้าหันหน้ามา หนึ่งสองสามโอ้ย